สวัสดีครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับเนียว หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมอยู่ๆผมกลายเป็นเสียงเนียว ง่ายๆครับแพ้ Uno ครับก็เลยต้องโดนทำโทษครับเนียว
ส่วนผู้แพ้ที่เหลืออีก3คนก็จะต้องกลายเป็นแมว แมวครับกลายเป็นแมวในคลิปต่อไปที่ลงครับต้องพูดลงท้ายว่าเนียวเป็นแมวไปซะ
Destiny Door
เป็นแมวไป
ไม่ ไม่อยากเลย
วันนี้ผมเลยทนไม่ได้ครับว่าจะ rematch กับแขกรับเชิญ3คนเหมือนเดิมนะครับ มีทั้งคุณ Mibry แล้วก็คุณฉาโจพร้อมกับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราคุณมาบายะ
มายะ <laughs> มายะโอโบโร
เนียว คุณ MayaOboroCh ครับเนียว
เย้ สวัสดีค่ะนินจานินจามายะโอโบโรเองค่ะขอบคุณที่เชิญมาในช่องนี้นะคะ
ครับ
ครับ
เย้
เหมียว
เรามาเข้าเล่นเกมกันเลยก่อนที่ผมจะพูดเหนียวไปมากกว่านี้นะครับไปกันเลยครับทุกคน
เย้
เหนียว
เย้
ผมรู้สึกว่าคน
ผมจะคอยเตือนคุณเวลาคุณลืมเนี้ยว
<laughs> เหนียว
<laughs> ร้องไห้
ผมรู้สึกเหมือนแบบคนอื่นเขาชดใช้กรรมกันหมดแล้วครับเหนียวยกเว้นผมเนี่ย
ใช่ครับ
เหนียว
คราวนี้คุณพี่สแตมต้องโดนนะคะเพราะว่ามายะเอ๊ะ
มายะลงไพ่ก่อน
มายะพูดไปยัง
มายะลงไพ่ก่อนลงไพ่ลงไพ่
เนี่ย อ่ะเอ๊ะเอ๊ะเข้าเกมกันแล้วเหรอเอ๊ะชอบแต่
ลงไพ่ก่อนเนี้ยว ใช่แล้วเนี้ยว
ไม่ทันเลยอ่ะ
เขาต่อให้นี่เองครับเหนียว
อืม อย่างนี้เนี้ยวเอง
เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าผมอยู่ตำแหน่งนี้เนี่ยผมก็โดนคุณชาโจแกล้งสิเหนียว
ใช่แล้วเนี้ยว
นั่นเป็นเรื่องที่แน่นอนเนี้ยวเฮ้ยแล้วกูจะเนี้ยวทำไม
<laughs>
<laughs>
เป็นแค่แมวน่ะก็ต้องรับชะตากรรมของสีเหลืองไป
ฮ่าฮ่าฮ่าเหนียวเอาคืนไปครับเหนียว
มีไหมเนี้ยว
ตอนนี้ทุกคนเล่นกันเนี่ยอ๋อโอเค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 
เย้สีแดงจ้ะ
เขาไม่มีสีเหลืองอ่ะเหนียว
อย่างนี้นี่เองเนี้ยว มายะ
อะอะอะ
โอ้
โอ้เย่
โอ้โหเหนียว
เนี้ยว
เอะ
ผมรู้สึกว่า จากเนี้ยวมันจะอีโวเป็นเหนียว
เหนียว
เราไม่มีสีแดงเหรอเนี้ยว นี้นี่เอง
เอาไปครับเหนียว
แดง เอ๊ะ เออ ไม่กล้าเลยเนียว
อ่า
ครับเอาไปครับเนี้ยวเผื่ออยากเล่น
ไม่มี
โอ้
มีแล้ว
ไม่ได้นะเนียว
ตำแหน่งนี้มันเป็นภาคต่อมาครับเนี้ยวแบบว่า มายาจะเอาคืนชาโจ
<laughs> ใช่แล้ว
ถ้าลีแต่ตอนนี้มันเป็นผมโจมตีอยู่ครับ
ไม่มีสีฟ้าเหรอเนียว
ไม่มี
<laughs>
ว้าวว้าว
เอา
เลือกมาเลยเนียว
อยากได้สีเขียวครับเนี้ยวเขียว
เลือกสีเนียว
เอาไปเลย
เย้
ได้เลยเนียว
เอ๊ะ
ไม่ได้เล่น
<laughs>
นั่นสิเนียว
เนี้ยว
เฮ้ย ฉันจะเนียวทำไมเนี่ย ฉันไม่ได้โดนลงโทษ
โอ้เนียว
<laughs> ฉันกำลังโดนล้างสมองเอ้ย มันอูเนียวอ่ะ
ฮ่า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 
<laughs>
แย่แล้วครับเนี้ยว ชาโจครับสู้ๆครับเนี้ยว
ปอกกันนะ
<laughs> เออนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เย้
เป็นไปได้
ปาจิปาจิปาจิ
ปฏิปฏิปฏิเนียว
มายาสุโกย
เอ้ยพี่เลวนี่
มายาสุโกย
เพชรเพชรเพชร
<laughs> ทำไมมายาไม่ชนะในวิดีโอตัวเอง
เป็นเวรกรรมไงครับเนี้ยวเหมือนผมอ่ะส่งให้คนชนะมา4 ตาแล้วครับเนี้ยว
ไม่เป็นไร Mibby ยังไม่เคยชนะเลยเนียว <laughs>
ในเลข5มีน้ำตาซ่อนอยู่ครับเนี้ยว
เอาไป
ใช่แล้ว เอาไปเลย
<laughs>
โอ้ผมรับทุกอย่างไว้เองครับ
เดี๋ยว
เหนียวสิเหนียว
เนี้ยว
เดี๋ยว ให้โอกาสนะเหนียว
ผมไม่เอาครับเนี้ยว
งั้นมายะก็ <laughs>
เอาไป
โอ้ my god
เหนียว
อิฮิอิฮิ
เอ้ย จะมาโจมตีกันอย่างนี้ไม่ได้นะ เธอจะทำอย่างนั้นไม่ได้นะ
ได้ ได้สิเหนียว
อ่าฮะ
นั่นไงล่ะ
อิฮิ
อืม
มันทำให้เธอไม่มีไพ่ยังไงล่ะ เพราะเธอโจมตีฉัน
ผมยังมีสีเหลืองครับเนี้ยว
เหนียว
อืม
จะเปลี่ยนบ่อยสิ
ใช่ครับสีนี้แหละครับเนี้ยว
ก็ได้เนี้ย
ผมเข้าใจว่าบ้านของคุณสแตมจะมีแมวที่เป็นแมวจริงๆตามตัวอักษรนะครับแมวมันไม่งงเหรอครับ
ถ้าตามเรียว
เจ้านายกูเป็นอะไรวะ
ถ้าตาม real time ตอนเนี้ยครับแมวมันจ้องผมอยู่ตลอดเลยครับเนียว
ไม่จริงเนี้ย
ครับ
ไม่
สีเขียวนั้นหายาก
อ่า พวกแกไม่ชอบธรรมชาติสินะสีเขียวน่ะ
ใช่ครับ ไม่ชอบธรรมชาติครับเนียว
เนี้ยว
ผมไม่มีครับเนียว
<laughs> เอ๊ะ
เปลี่ยนเนี้ยว
มันต้อง
เปลี่ยน
เปลี่ยนเนี้ยว
อ๋อฮะ
ใช่ฉันไม่มี
อ้าว
<laughs> ไม่มีสี
ไม่รักธรรมชาติแล้วเหรอ
<laughs> คนเราจะรักธรรมชาติตลอดไปไม่ได้
ไม่ นี่ผมเปลี่ยนสีให้ก็ได้ครับเนียว
ดีมาก เฮ้ยไพ่เต็มมือเลยต้องมีแล้วแหละจังหวะเนี้ย
อ้าว
อะไรเนี่ย
เขาจะแกล้งนะครับต่อยเขาเลยครับต่อยเขาเลย
โอ้ยไพ่มันเยอะอย่างเงี้ยต่อยเลยผมแนะนำนะยอมรับชะตากรรมไปเถอะ
<laughs>
อืม นั่นสินะ
กลับมาสีเดิมครับเนียว
ได้เลยเนี้ยว
เอ๊ะมิมี่ซัง
รีเวิร์สสิเนี้ยว
เฮ้ยแมวมันอูเนียวเว้ย
เอ๊ะ
คุณเนียว
เนี้ยวเหรอ
<laughs>
จะแก้แค้นครับเนียว
ไม่นะ
อือฮึ
ใช่ครับเนียว
อย่า
ใช่ครับเนียว
เอ๊
เออ
ะ
เย้ นะครับ ชนะอีกตาหนึ่งตอนนี้คือยืนแท่นแล้วครับผมจะได้แก้แค้นสักทีหนึ่งตอนนี้คะแนน1ถึงเท่ากับคุณ MayaOboroCh นะครับ
อ่ะ
ยังไม่ชนะใครเลยเนี้ยว
<laughs>
<laughs>
เป็นบันไดให้เขาไปหมดเลยเนี้ยว
เอ๊ะ
<laughs>
เริ่มมาฉันจะจั่วให้ดู
ลงสีน้ำเงินต่อครับเนียวจังหวะนี้แหละ
ได้เลยเนี้ยว
ได้เลยเมียว
อะไรอ่ะ เฮ้ยได้เว้ยได้พอดี
นี่ อ้าว
อ้าว
เปลี่ยนสีก็ได้ครับเนียว
หยอดไปเลยเนี้ยว
พี่มิมี่มีสีเขียวอีกเปล่า
มีเนี้ยว
โอเค
เขาร่วมมือกันนะเนียว
โอเค
จั่วก็ได้ เนียว
<laughs>
มายะมีบวกสองเปล่า
ไม่มี
เอ้ยมันจะใจดีเกินไปแล้วนะเว้ย
เอ้ยมีสีเขียวอีกเปล่า
มีครับ
เฮ้ยมันร่วมมือกันน่ะ
เอาไปเลย
ไม่ได้แล้วครับเนียว
ไปเลยเนี่ย
โอ้โห คอมโบ โดนกันแกล้งเนียวโดนกันแกล้ง
<laughs>
โอ้ my gosh นี่ไงล่ะโอ้ยไอ้โจ้
เออ
อึกเลยเนี้ยวแล้วกูจะเนี้ยวทำไม
โอ้เนี่ย
โอ
เอ้ย
้ โอ
เขาจะช้นะแล้วเนียว
ยังหรอก ยังหรอก
นี่ครับ เอาสีน้ำเงินไปเนียว
เนี้ยว
ฉันจะยอมจั่วเพื่อไม่ให้แกชนะ
<laughs>
อ่า ฮิฮิฮ
แกไม่มีสีน้ำเงินหรอกิ
ใช่ผมจำได้ว่าไม่มี
แกไม่มี
เนี่ย
สีน้ำเงิน
เจ้าผ่านไปไม่ได้โอ้
โอ้
my god
เนียว ไม่นะเนียว
ไอ้นะ
อ่า
เจ้าผ่านไปไม่ได้เจ้าผ่านไปไม่ได้
เอาไป
นั่นไงล่ะ
เรียบร้อย โอ้โห
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้
เนี้ยว
จะอยู่สีนี้เนียว
ไม่มีโว้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เนี้ยว
อุ้ย
เออดีดี
เกือบ ฮะ
เฮ้ยนั่นเราจะรู้แล้วมือมันเหลืองมือมันเหลือง
เนี่ยว
โอ
มือมันเหลืองทำยังไงดีครับเนียว
้
มือมัน
ชาโจ
โอ
เหลือง
ครับ
้
เออเร็ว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 
ชาโจหวังว่าชาโจจะมีเลขนี้ครับ
เอ้ย
มายะมีเหลืองไหมนะ
อืมเออ
เปลี่ยนเป็นแดงเฟ้ย
เอาสิ เนี้ยว
อ้าว
ผ่านไปไม่ได
อ่านให้มายะรับ้กรรมเหรอ
เย้
เนี่ย
เอ้ย
สุโกย
มาดิ
สีเหลือง
ผม challenge ครับเขามีสีเหลืองเขามีสีเหลือง
เอ๊ะ
เนี่ยว
ไม่ใช่ เย้เยอะเลย
เฮีย เปลี่ยนไงวะ ต้องให้มายะเปลี่ยนนะ
เปลี่ยนอะไร
มายะไม่ต้อง
มายะมีเลขอะไรบ้างเอาเลขนี้แล้วกัน เปลี่ยนสีแล้ว
ไม่หนูจะให้พี่มิบบี้ชนะ
เอ้ยไอ้จัว
No
เย้
ในที่สุด ฉันก็ชัยชนะฉันก็ได้ชัยชนะบ้าง นี่คือครั้งแรกของการเล่น Uno กับเพื่อนๆ ที่ชนะเลยนะ
อะไรวะ
ตอนนี้ทุกคนได้1คะแนนกันหมดครับยกเว้นคุณชาโจครับ
ยอดไปเลยชาโจเนี้ยว
เอ้ย พวกแกร่วมมือกัน
เนียว
ฉันจะต้อง สู้ มายะ มายะ ลงไพ่สิลูก มายะ
นี่
เออ
เปลี่ยนสีครับเนียว
ทำไมทำแบบเนี้ย
อ้าว
ทำแบบเนี้ยว เฮ้ย ชาโจไม่มีสีเขียวเนี้ยว
เขาเรียกไพ่ขึ้น ชาโจไพ่ขึ้นมือนะครับขึ้นมือเต็มเลยครับ
เฮ้ยคุณลืมเนี้ยว
เนียว
มายะอย่าลืมลงนั่นเนี้ยว
เอ๊
อ่า
ผมมี
เอ
เชอะ เชอะเนี้ยว
๊
ผมก็มีเนียว
ผมก็เนี้ยว
เอ๊ちょっと待って。
โอ้ my god
เลือกสีด้วยเหนียว สีเขียว
โอ้โห
แก โอโนเร
เขามีสีแดงครับ
บวก8เลยเนี่ย
โอ้โห
ส่งต่อไปให้ไก่ส่งต่อไปให้ไก่ ส่งต่อไป โอ้โหเต็มข้อเลยครับ
เต็มข้อครับ มันบวกไม่ได้ครับมันสแต็กได้แค่นี้
เสียใจด้วยเนี้ยว
เหนียว
うわー。いえ。
เอา เฮ้ยแต้ม
มีแน่ๆเนี้ยว
แน่ใจนะครับเหนียว
อูเนี้ยว
โอ้
โอ้ my god
โอ้ my god
<laughs>
โอ้ my god เอาคืนไปครับเนียว ไม่มีสีน้ำเงินสินะครับเนียว
มีเนี้ยว
เอ
โอ้ยน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน
๊
น้ำเงินครับเนียว
เปลี่ยนสีสิเนี้ยว
เฟ้ย
เออ
นะครับไม่มีน้ำเงินสินะครับเนียว
<laughs>
แต่ก็ทำอะไรไม่ได้หรอกเนี้ยว
เอา
นี่ครับเหมือนเดิมครับต้องไปลงกับชาโจแล้วครับ
วอต
ไม่น่าเลยชาโจเนี้ยว
อะฮิ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อะฮิ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
โอ้โหทำไมแข่งกัน Uno อย่างนี้ครับเนียว
อะฮิ
อย่า แกจะบ้าเหรอ
<laughs> สะสมไพ่ไหมครับทำให้ผมร้องเนียวมาทั้งสัปดาห์นะครับเนียว
อ้าว
นี่เห็นเปล่าครับ การ์ดกับดักผม
เออพวก
ฮะ
ขัดขวางทั้งสองคน
แกไม่มีน้ำเงินสินะแกต้องจมอยู่กับสีนี้ไปตลอดกาลและจะไม่มีอำนาจใดมาลบล้างได้
ใช่
เดี๋ยวก็ถือว่าได้เนี้ยว
ผมก็ไม่มี
แกจะต้องจมกับสิ่งนี้ไปตลอดกาล
เออ
เดี๋ยวก็จั่วได้เนียว
เย้
โอ
เอ๊ะ
้
โอ้ my god
ชาโจสู้ๆครับ
ไม่เอาเว้ยไม่มี
เออไม่มี
อย่า เฮ้ยแดงน้ำเงินแดงน้ำเงินแดงน้ำเงิน
เขาไม่มีแดงครับแดงน้ำเงินแดงน้ำเงิน <laughs>
แดงน้ำเงินแดงน้ำเงิน
เอาคืนไปครับ
เอว
<laughs> หนาเนี้ยว <chuckles>
ทำไมตานี้มันเข้มข้นจังเลยครับเนียว
ยาวๆ
นี่ครับเนียว
เนียว
เออ
<laughs> อยู่ๆมายาก็สะสมไพ่มากขึ้นเรื่อยๆครับเนียว
นั่นสิทำไมอ่ะ
นี่ครับ
เฮ้ยมันมี
เนียว
แต่ผมไม่มีไพ่ลงแล้วเนียว
เออ
อืมเนียว
แย่แล้วครับเนียว
เฮ้ย ยังเหลืองน้ำเงินได้อยู่ เห็นไหม
จะแน่ใจหรือ
อ๋อแน่สิ
เอาเพิ่มแล้วกันครับเนียว
จริงหรือ
อ้าว แย่แล้ว
ฉันโจเดาอะไรผิดหรือเปล่าเนี้ยว
ไม่รู้สินะ
เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆครับเนียว
เวรกรรมเลยเนี้ยว
<laughs>
เอ้ย
เย้
เขามีเขียวครับเขามีเขียว
ได้ อะไรก็ได้ที่ไม่เขียว
ไม่ได้ครับ ไม่ได้
ไม่ได้เนี้ยว
เออสแตมลืมเนี้ยว
เนียว
<laughs>
<laughs> ทุกๆครั้งที่เนียวมันเจ็บปวดขึ้น
เนี้ยว
เอ๊
เรื่อย
ะ
ฉันอยากเล่นสีเขียวน่ะ
ๆได้ครับ เอาไปครับเนียว
เนี้ยว
นั่นยอดเยี่ยมมาก
ใช่ครับยอดเยี่ยมมากเลยครับเนียว
วู้ฮู้
งูแงเนี้ยว
นั่นยอดเยี่ยมมาก
จำได้ว่าเมื่อกี่นาทีที่แล้วแบบมายากับบิบลี่จะมีเหลือ Uno คนละอันนะครับตอนนี้มันหายไปหมด
ไปเดี๋ยว
อูเนี้ยว
แล้ว
ใช่แล้ว
เนียว
อูเนี้ยว
<laughs>
เราจะลืมสีเขียวไปนะ
ได้ครับ
เนี้ยว
ผมไม่ลืมสีเหลืองครับไม่มีครับ
ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยเนี้ยว
นั่นสินะเนี้ย
ใช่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 
ผมเดือดร้อนครับเนียว โอเค
เมียว
อะ
อ่
เฮ้
โอ้ my god
า
เฮ้ เฮ
ฉันนี่แหละเป็น
้
ไม่
บันได
ไม่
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 อ่า
ตายแน่ๆมายะอยากได้สีอะไรเนี้ยว
จั่วก็ได้เฮ้ยมันหัวอีกแล้วอะ
<laughs> เดี๋ยวใกล้ๆค่อยบอกก็ได้เนี้ยว
แย่แล้วเนี้ยว
เนี่ย
มายะอยากได้สีอะไรเนี้ยว
ตอนนี้ใช่ไหมอยากได้สีน้ำเงิน
ได้เลยเนี้ยว
อ้าว
เอ๊ะ
คือน้ำเงินเดียวที่มีอยู่เนี้ยว
มีปีศาจ
เฮ้ยมันต่อยแล้วดีมาก
มีปีศาจทำไมทำอย่างนี้อ่ะ
แต่ว่ามันมีน้ำเงินเดียวนี่เนี้ยว
อีกแล้วเหรอ มีปีศาจ
โอ้เนี้ยว
เฮ้ย
เนี้ยว
จังหวะของฉัน
อะฮิ
เห็นไหมเขารู้ใจกัน
บ้าน่ะ
เนี้ยว
เมื่อกี้มัน top 10 อนิเมะ Betrayal มากครับ เนียว
เออ
ไม่เอาอย่า
อย่า
เนี้ยว
จั่วขึ้นมาครับจั่วขึ้นมา
คำ มายะเนี้ยว
อย่าฝืน
เนี่ย
อย่าฝืน
ใช่ครับอย่าฝืนครับจั่วรัวมากครับเนียว
ฉันโดน Uno
งับเนียว
อูเนี้ยว
เออไม่มีอ่ะอะ
อ่ะ
อ้าว
อืมชาโจมันไม่มีสีน้ำเงิน
เนียว
เฮ้ยไม่เอาสิ
<chuckles>
เอกแล้ว
อะไรนี่มันเกมเหมือนกันจั่วเหรอ
ผมว่าตาสุดท้ายมันเดดล็อกอะครับเนียว
จั่วเทพเนี้ยว
ถ้าฉันชนะก็ยังไม่ใช่ตาสุดท้ายไงล่ะ
ได้เลยเนี้ยว
มันต้องจบที่ตานี้แหละครับ
อ่า อะฮิ
ไม่เฟย ลงไป
เนียว
เหนียว
มีปีศาจ
<laughs>
ไอ้
ขอโทษนะมายะ
Yeah
เนี่ยครับ
แกเก็บคำขอโทษอันจอมปลอมของแกไป
แต่คนที่ไว้ใจได้ที่สุด
จากใจนะเหนียว
ชาโจ
ไอ้เฮ้ยไม่เอาดิ
ไม่มีอะไร เอ
ไม่มีอะไร
อ
โอเค
เนียว
ทำไงดีเนี่ย
เอาไป
ได้
ไม่ได้เนียว
<laughs>
ได้แล้วเนียว
ได้แล้วเนี่ย
เอ
แย่แล้ว
โอ้
้ยอยา
เออ
อะไรวะหน้าใบนั้นมันอะไรวะ
ไม่รู้แต่ชาโจเอาไป2ใบนะอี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 
เอ้ย มาร่วมมือกัน
แย่แล้วเนียว
โอ้ my gosh เออดีดีดี
<laughs> ไม่มีน้ำเงินสินะเนียว
<laughs> ทีฮี
ไม่ให้เล่นครับเนียว
เอ๊ะทำไงดีโอเค
เอา
เอา <laughs>
<laughs>
เออแย่จังเลยเนี่ย
โอ้
โอ้
โห
my god
เอาไงดีนะ
อะอะอะ
เอ้ย
เออ
<laughs> ไม่ใช่สีแดงสินะ
แกผ่านไปไม่ได้
แย่แล้ว
โอ้เหนียว
โอ้ my god
เขาชาร์จพลังกันอยู่สองคนนะเนียว
สแตม ฝากด้วย
สแตม ได้ครับเนียว
จูจอมัน
อ้าว
มิมี่ มิมี่ซัง
สนุกจังเลยเหนียว
มันสนุกใหญ่เลยอะ
เกมที่ชนะนี่มันสนุกจริงๆเหนียว
คือแบบปกติเล่นฟุตบอลมันจะมีคนที่แบบส่งให้เพื่อนแล้วทำประตูได้เรียกว่า assist ใช่ไหมครับเนี่ยนะครับผมนี่แบบ assist ไป5รอบแล้วครับ ยินดีผู้ชนะมิบบี้ด้วยนะครับชนะสองตาแล้วเป็นผู้
เย้
เย้
ชนะในวันนี้
ติดกันด้วย เย้ ตอนแรกมายาช่วยมิมี่ซังต่างหากหรอกมิมี่ซังก็เลยชนะ
จากที่ไม่เคยชนะเลย ใช่ใช่เก่งมากเก่งมากเก่ง
เออสแตมครับ <laughs> จงเป็นแมวไปจนตายซะ
ครับ เงี้ยว โอเคครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมกันเล่นกันวันนี้นะครับเหนียววันนี้ก็จะจบคลิปเร็วหน่อยเพราะผมไม่อยากจะพูดเหนียวมาก
ครับ ครับ
แต่ก่อนจะไปเนี่ยน้องมายาครับรบกวนเดี๋ยวให้ฝากช่องหน่อยนะครับเหนียว
ครับ ค่ะก็ ฝากทุกคนติดตามช่อง MayaOboroCh Channel นะคะใน YouTube ด้วยนะครับอามายะเป็น VTuber นะทุกคนฝากด้วยนะคะอีฮิฮิ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณสแตมมากครับ
ครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณมิบบี้คุณจ่าโจแล้วก็น้องมายามากเลยนะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์วิดีโอนี้และ Subscribe ช่อง LMTY เล่นมันทุกอย่างนะครับเนียว
เย่เนียวบ๊ายบายเนียว
บ๊ายบายนะครับเนียวบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย